เอาละครับกราบสวัสดีครับ อะไรวะ เอาไว้เอาไว้ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีครับ อยู่กับผม ใน minecraftเอาชีวิตรอดเช่นเคยกันที่อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาตะลุย Nether กัน โอ้โห ผมก็ได้เตรียมของไว้ที่เรียบร้อยแล้ว ของเท่านี้ก็น่าจะ โอเคแล้วเนาะเนาะเนาะ ไปเริ่มออกเดินทาง ไปกันเลย ชึบ ผมน่าจะเก็บของไว้ก่อนนะ เออ บิ๊กแมนตีผม โอ้โห เสียงนี้ creeper ระเบิด อะไรไง โอ้ creeper ระเบิดประตูผม อะไรครับทุกคน creeper ระเบิดประตูผม น่าเศร้าจัง ไป ไปส่องประตูก่อน ให้เดี๋ยวมีไฟไหม มีอยู่มีอยู่ดีดีดี ถ้าไม่มีก็ ก็ไม่เป็นไร เพราะเอาเหล็กมา อะไรวะ creeper เสร็จ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะบอกว่า creeper เกิดอยู่ในนี้ก็ไม่ใช่นะ รองเท้าทอง ของจำเป็น เอาทองไว้ไปแลกสักหน่อย แล้วกัน เอาไฟเก็บไว้ เตียงไม่ต้องเอาไปนะครับ ไม่ต้องคิดจะเอาเตียงไปไปสักหน่อยเลย เอาแต่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอคิดก่อน อันนี้เอาไปด้วย ตอนนี้ ขอโทษทีแต่เป็นสบาย เดี๋ยว นี่เสร็จแล้ว รองเท้าเราไม่ใส่แน่นอนเราจะใส่รองเท้าทอง แต่ถ้ามันพังก็ใส่รองเท้า ขอครบยางครบยางครบยางคือยังไม่ครบ ของมันก็ผูกใครไม่ได้นะครับเพราะมัน ไม่มีหัวใจโอ้โห พูดซะให้ด่าให้ของ ทานหมดแล้ว ไม่เป็นไร เราจะไปปราสาทเนเธอร์ในนั้นนะต้องมี ฐานแน่นอน เอาจื้อจื้อจื้อนี่ตามนี่ไปเลย เพราะว่าผมได้ทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว ในเบื้องหลัง คลิป แต่ ทำไว้ก็เกือบตาย แบบหืมไอ้นั่นเป็นอะไรค่ะสิบกว่าตัว ไม่รู้ว่ารอดได้ไง บุญช่วย อ้อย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  ไม่ค่อยเจอ ตะก้มหน้าตลอดเวลาอะไรก็ เดี๋ยวอีกสัก อี พี สอง อี พี ผมจะสร้างบ้านแล้วนะครับ ดีใจจังจะได้มีบ้านแล้ว บ้านนี้ผมจะสร้างแบบสวยที่สุดเลยที่ผมเคยเล่น Minecraft มา เฮ้ยอะไรวะกระตุกอะไรกระตุกอะไร กระตุกอะไร ฮะ <coughs> ฟาร์มเราผมก็ได้แก้เสร็จแล้วนะครับถ้าคลิปเวลาไม่ใช่คลิปดิถ้าเวลามันเหลือผมก็อาจจะพาไปดูเล่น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  อุ้ยจะลงไปเลยปากกลัวสักหน่อยดีหมดเชื่อกันบอก สักหน่อยคิวผมจะโดดไปตรงนั้น คิดว่าถึงไหม ถึงอยู่แล้ว นี่โอ้โห นักเล่นปากกว่าเก่าเฮ้ย ผมเล่น ผมไม่ได้เล่นปากกว่ามันอ่านแล้วด้วย ไม่ไม่ไม่ค่อยจะได้เล่นหรอกนะปากกว่า เพราะว่าขี้เกียจ ปากกว่าถ้าใครเล่นแล้วหัวร้อนเร็วเลยไม่ได้เดาเลยนะ พูดอะไรวะ ปากกลัวมันก็เล่นแล้วหัวร้อนเร็วอยู่แล้ว เกมแบบ ใกล้ถึงแล้วเนี่ย บ่นเยอะเกิน คนพูดกันเลยจะว่า พูดโคตรเยอะบ่นโคตรเยอะ เห็นว่าเจอพวกนั้นขอเล่นของเลยไม่ได้เขาโอ้โหไม่ต่อ ขอแล้ว เอาทองผมไปเลย มันจะต้องเอ้ยขอที่ดีขอที่ดี โอ้โห โอ้โห ก็ดีนะ รักสัตว์กับ สดใส เดี๋ยวผมจะมาแลกของที่นี่เยอะๆไปตรงไหนลืม นี่แหละครับตรงที่ผมไปขุดแร่คอร์ส เดี๋ยวผม <coughs> ตรงนี้มันจะด่าผมไปเนี่ย นี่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  นี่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 อะไรล่ะ ไม่รู้ โอ้ยดีนะดีมันก็มาเจอดาดีแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ด้วย นี่อะไรนี่สลาม บอกว่าหนีสลามไม่ได้มาหาสลาม ช่วยด้วย พี่แก๊สอยู่ไหนวะ ต้องวิ่งเราต้องวิ่งเราต้องวิ่งแหว ผมต้องแลกของกับตัวพวกนี้ให้ได้ เจอแล้วเจอแล้ว สองอันเองเหรอ สองอันก็เอาวะ ดีกว่าไม่ได้ โคตรน่าสงสารถูกสลับไฟนี่ เฮ้ย เขาเอ็น โอเคหายไปได้กันหมด นี่แหละครับผมจึงจะได้ใส่รองเท้าทอง อะไร หรือขอขอเอเดอร์ โอ้แลกคอร์ด แต่เรามีแลกคอร์ดเป็นบ้านเมืองแล้วครับ ขอทีดีขอทีดีโอ้โหน้ำยากันไฟ เหมือนมันรู้ใจเราอะ เราต้องการน้ำยากันไฟ แต่ถ้าเป็นขวดแบบดื่มเอาโอ้โห แบบ มันรู้จักเลยว่าเราชอบเลย <coughs> อยากกันไฟก็ดี ไม่อยากฆ่าแค่นะปลากระโปะ <coughs> โอ้โห เก้านาทีแล้ว พูดดีเฉยๆก็ยาวนานแล้ว ไม่เป็นไร เราออกเดินทางกันต่อ เฮ้ย ทุกคนดีเลยนะมันเอาแบบอะไรอะ เอาขวดน้ำยามาให้โอ้โหเราเอาเราก็เอาไว้สู้กับแท่งไฟดิโอ้ ฉลาดแท่งไฟก็จะ ฟันเราไม่เข้าเราจะได้เห็นไหมภาษาเทเทอร์ ที่ผมก็เดินหาแร่คอสเล่นๆนี่ครับเดินเล่นๆจะเจอเลย แล้วเดี๋ยวผมก็ทำทางเขาให้เรียกด้วย <coughs> ไปเจอสกิลตอนเลยครับ เจ็บเลย เฮ้ยอาหาร ไม่แค่นี้จริงเหรอ เอาเกินไปว่าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดคลิปแล้วผมขอไปเอาอาหารอยู่บ้าน ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ไม่ได้กด หยุดตัดคลิปอ่าก็ไม่เป็นไรนะ <coughs> คลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้ครับแค่สิบนาทีก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคลิปสั้นก็ขอโทษทีนะครับผมได้เจอกบสปอแล้วใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวมันยิงผมผมออกไปก่อน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราอาจตะลุยหาของจริงในปราสาทได้อันนี้แค่ พามาดูหรือตามหาหรืออัปเดตอะไรต่างๆแค่อันนี้แบบ ตามหาแท่งไฟนะคลิปชื่อคลิป สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย ลาก่อนครับทุกคน